โอ้ ปลาพี่น้อง ปื๊ดมีแต่ตัวงามๆบาดนี่เอ้า
ปอบเต้
อืมพี่น้อง ปลากระสูบตัวหนึง เพียปลาคุยล่าม หลายตัวอยู่พี่น้องปลาซอย
คนนี้ป้อม
ปลานิ่นโอ้นี่ปลานิ่นธรรมชาติแท้พี่น้อง
ของแท้
อุ้ยอุ้ยย่านอ๋อหมานแล้วพี่น้องเอ้ย นี่บ่โอ้ พี่น้องปื๊ดปลาซอยไง ปานบ่เคยเห็นตัวใหญ่ปานนี้จักเที่ยหมานแล้วพี่น้องหมาน
ตึกแล้วเขาเจ้าเลยมาใส่ ป่าถึกด่างเขาเจ้าเลยมาใส่
อืม นี่เสียบตาอยู่นั่นตัวนึง
เปิ้นเบิ่นหลายอยู่เดะล่ะ
โอ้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 ปลาอีไทยอย่าจุ่มโดนอ้าย <laughs> ไปไป โอ้หมานอยู่พี่น้องหมานหมานหมาน
ครับพี่น้องบาทแรกแข่งหวานเนาะพี่น้องเนาะครับบรรยากาศตอนนี้เลี้ยงครับพี่น้องเฮากับมาหวานแหให้เก่าล่ะหาอยู่หากินครับพี่น้อง
ตะเวนตกดินแล้ว
บาทแรกแข่งหวานพี่น้องครับ เนาะเขาจะไปจวดตัวมันเลยแต่ว่ากับพ่อพ่อเขาเจ้าใส่ด่างเลยแหกับที่มีกันล่ะเพิ่งส่ง <laughs> ไปเรื่อย
ด่างหลายหลายพี่น้องมื้อนี้ พี่น้องมนป่าไปไกลๆพุ่นก็เลยบ่ไปนำ ให้กำลังใจอยู่พี่เอา เป็นตามีบ่ โดดยังยางยังยางพี่น้อง ตัวน้อยโดดหลายว่าซั่นว่า มันอยู่ใกล้ป่าเด้ มีตัวใหญ่บ่มีแต่ตัวน้อยโดดออก
ได้ฮอดบักหอย
หอยแล้วคนบ่ค่อยเข้าไปตึกหม้องใดคนตึกดูมันบ่มีเด้
ลืมไฟ เปล่าไร ไฟสว่างลืมไฟสว่าง
เอานี่พี่น้อง ถือกหลายตัวอยู่อ๋อเหลือหลายอยู่ดอกพี่น้อง โอ้ ปลาโดดพูดอ่ะพูดอ่ะ โอ้ไปทางนั้นแหม่ ปลาน้อยแหม่พี่น้อง
มื้อนี้บ่ได้เอาไฟแจ้งมาสิเห็นปลาโดดบ่
อู้อ้ายมีป่าอยู่ทางเทิงเด้นั่นนั่นเห็นบ่น่ะ
โอ้
อื้อคือส่งมีพุ่นน่ะพี่น้อง ปนวนเป็นแวนมาเอ้าสิมีอยู่ดอกแต่เต้นควบๆอยู่ข้างก็บ่แม่นน้อยๆเด้อ เอาเอาเอาคุณออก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 
เอาเอาออกออกออก โอ้มันตัวน้อย
เออ
ออกเหี้ย รุ่นรอดตายเหี้ยพี่น้อง
กำไว้ เหลือจังได๋ โอ้บ่จุ่มบ่จุ่มไป
หินดิ
<laughs> ปลาน้อยเหียลง พุ่นน่ะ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 โอ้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 
เหี้ยเหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว
น่ะพี่น้อง โอ้
โอ้ตกแล้วหิน
ถือบักหลายแต่อยู่หม่องกำพุ่นก็หลายตัวพี่น้องฮะ
ถึกหลายอยู่ถึกหลายอยู่ โอ้โอ้
มันมันมัน
สองตัวสองตัวเอา
ไกลๆพุ่น โอ้ยมันโดดออกไปไกลๆพุ่นอ่ะ พี่น้องป๊า
ขันมีเรือไหม
ดป่าแม่พุ่นน่ะอ้าย โดดขึ้นมาใส่ตีนแหแล้ว
ขันมีเรือ เดี๋ยวรถมาเดี๋ยวรถมา เผาเผาลงเผาแล้ว
<laughs> เต้นโค พี่น้อง เอา ส่งขาวขึ้นมาหลาย เอาขึ้นไปเลยนั่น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 บุญน่ะบุญน่ะสองสอง <laughs> ไปนั่นอีกแล้ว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  <laughs> ส่วนมันจุ่มแห่งสิคักพี่น้อง รุดสามแล้ววังหัน
ไอ้ตัวอยู่เอา
หลายตัวอยู่ดอก บ่ลมติ โอ้ยมาโพดแท้ ป่าแม่ โดดโคบ <laughs> บ่ถือกด่างเขาเจ้าขาวจากภาคติยามมื้อเช้า
บาทตัวน้อย
อืม
เอาโดดโดด เอ้ยโดด
<laughs> ปลาโดด ปลาหน่อยโดดออก เอาคัดเอาตัวใหญ่ๆมา <laughs> บักไก่หนึ่งพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ขาวจากภาคอยู่นั่น
ป่านว่าท่านตัวใหญ่
อืมก็มีตัวน้อยตัวใหญ่นั่นล่ะเร็วๆมันสิออกอีก โอ้ถือกละเอาพี่น้อง นี่เฮาก็สิมาตึกอีกหม้องนี้ โคบพุ่นน่ะเต้นโคบป่าพี่น้องเอ้ยจักสิยั่งบ่ยั่งดอก <laughs> แหที่อยู่แต่ว่าป่าก็น้อยลงไปอีก
ป่าน้อย
เต้นโดดอยู่ซ่านนี่แหละพี่น้องโคบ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 พอได้ พอได้ม่วน พอได้ เห็นปลาเหลี่ยมพบๆเพียบๆนั่นโดด โอ้ยไฟก็บ่ได้มาพุ่นน่ะโดดโดดโดดเอาโดด <laughs> โดด
มันตัวน้อย
โดดพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะสัตว์ เอ้ย
คันนั้นเป็น คันมันว่าตัวน้อยมันฆ่าเหียครับ
ป้าดพุ่นน่ะพี่น้องขาวจากภาคอยู่
ออก ออกเหีย
แต่ว่าซัวซัวลากมาห่อน ห้ามยวกเด้อ จมขึ้นเลยเอาไป ไป ไป ไปไปไป
ปลาน้อยปลาน้อย
ไปไปไป พ่อได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ยอย่าว่าเว้าดูเด้อเขาเจ้าเปิดเพลงบึ้มบึ้มอยู่พี่น้อง
เออลิขสิทธิ์
<laughs> เว้าพ่อได้กบเสียงซื่อๆดอกพี่น้องเอา
หลายตัวอยู่หรอกเอ้าปลดปลาปลดปลา
ได้หลายตัวอยู่พี่น้องเอาแค่นี้ละเด้อ เอาพี่น้องบาดนี้มองสุดท้ายแล้วล่ะเดี๋ยวเบิ่งส่ง เพราะว่ามันก็เบิดมองตึกแล้วเนาะ มีตั้งแต่อัน หญ้าตั้งแต่บุง บัดก็สิหนีจากนี้แล้วพี่น้องเขาเจ้าเปิดเพลงคักโพด เสียงดังบักแห้งนึงพี่น้องเอ้ยได้เว้ากบเสียงเอาอย่าว่าเว้าดูเด้ออดเอาจะเข้าเที่ยสุดท้ายแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเอาโดด โดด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  โดดตัวน้อยๆเอาเหลือแต่ตัวใหญ่ๆเอาขึ้นมา
ตัวน้อย
ตัวใหญ่ๆขึ้นมาเลย เด้ เอามีอยู่ดอกเสียงป่าแหเสียงป่าพี่น้องเพิ่นนี่เดี๋ยวเห็นหน่อยๆได้เป็นสิบ
อ๋อปลดปลา
<laughs> ปลดป่าปลดป่าพี่น้อง มาหมองนี้มันเสียงรถไถพี่น้อง เสียงรถอีเหิน ดันต่ำต่ำอยู่ แต่ว่าก็ใครก็ เสียงลิขสิทธิ์อยู่ดอก <laughs> อันนี้คือสิบ่มีเสียงลิขสิทธิ์ดอกเนาะ
โดด โอ้ พี่พี่ทั้งพี่ทั้งพี่
มันสิไข่อยู่ติพี่น้องเอาเอาลุเขาวะไปไปโอ้ ตัวไข่พี่น้องปลาปิ้งปลาปิ้ง <laughs> โอ้ถือหลายตัวอยู่พี่น้อง
โดดก็ที่ ที่ โดด โดดโดด โดด
ปลาน้อยเห็นปลาน้อยโดดก็ดีใจเด้อ ถ้ามีปลาน้อยก็ต้องมีปลาใหญ่อู้เอาเอา
เอา เอา
พี่น้องคือส่งมี คือส่งมีหลาย ส่งเห็นหลาย เพี่ยนี่ตั้งแต่รุ่นหัวสูบหลายพี่น้อง <laughs> นั่นนั่นรุดแล้วรุดแล้ว
ตกแล้ว
โอ้ย เอา ถือหลายอยู่ดอก หลายตัวอยู่พี่น้องพุ่นทั้งเทิงพุ่นก็หลายอยู่ ยอดไม่ นั่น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 เร็วเร็ว นี่บ่ มันสิมีหลายตัวอยู่ติอยู่ในหั่น ใช่ครับนะ
มีบักหอยบ่ ปลากับของตัวนี้
ปลาดปลาขับของตัวใหญ่ใหญ่ปื๊ดปลาขับของตัวนั้น ระวังมือ ปลาดพี่น้องปลาขับของปื๊ดมันมีแต่ตัวใหญ่ๆว่ามันได้ทอดนึงเอาโลดเอ้า
จะปลากับของ
เอาคือเก่าพี่น้องจะเป็นเฮ็ดง่ายจะเป็นทอดแซ่บ <laughs> ของมักเลยเด้เนี่ย ปลานี่หลายพี่น้องปลาขับของ
ได้หลายไหมครับ
ได้บ่ตา
โอ้ยผมก็วันเนี่ยสองสามบาทนึงว่าท่านได้ได้ตรงนั้น
ใส่ โอ้เฮ็ดที่คือกันตัวนี้
ตีกันแล้วมันทั้งบ่ถือ
โอ้ย
ตี
เฮ็ดด่างนั่นตัวนี้ด่าง
บ่คนละดัง
เฮ็ดมันตัวนี้
คนละดัง
นี่คน
เอา ส่งมีปลาโดดอยู่ ปลาน้อย เห็นปลาน้อยโดดก็ดีใจไว้ทารถ มันต้องมีละ ตัวไข่แน่ <laughs> มีบ่ เสร็จละ
มี
<laughs> มันมันตัวน้อยออกเบิดแล้วว่ามีตัวใหญ่ <laughs> โอ้นั่นเด้ พี่เด้โอ้หลายตัวอยู่เด้ล่ะ
กับของสองตัว
อือบัง
ป่า มีป่าอยู่
แม่นปลาบ่อน
นี่ต้อง โดดแล้ว
เอาเอาคือส่งโดดเป็นตาดีใจแต่พี่น้องพุ่น
นี่ปลากับของตัวนี้ จอมเหีย
พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
พุ่นอ่ะ โดดตามตามอยู่ <laughs> พุ่นอ่ะ โดดตามตามอยู่พี่น้องป่าใหญ่ <laughs> เอ้า
ก็เห็นขาว ก็ปลาหน่อย
<laughs> ออกเบิดแล้วเด้อ อยู่หันละ อยู่หันละ
โอ้ ตัวดอกเบิดตัวหน่อย
<laughs> เด้ มันอยู่ข้างในนั่นล่ะ
ปลาประโดดคือทั้งคนเนาะ
แม่น ฟังเสียงบุมบัมบุมบัมอยู่กลางพุ่น อืม เขาเจ้าใส่กุ้ง แต่ป่าน้อย โดดโคบๆอยู่ อันปลาขับขวางหลายเอ้าปลาหยังปลาบูติ
เอาเอา บู
โอ้
โอ
บูพี่น้องหูบู
้บู
<laughs> บ
บู
ู
บู
<laughs> ปนใหญ่เลย
บู โอ้โอ้
ถือกมุ้งเพิ่นว่าแล้วนี่
บ่ มันป่าส่งเปลี่ยน
มันเป็นหาด
อืม
คันมองไหนเป็นหาดตื้นๆป่าเต้นโลด
เอา งูป่า ป่างูหนึ่งเหีย เอ้าปลาไหลพี่น้องปลาไหล <laughs> ออกมา ออกอีก อู้ปลาสวยปลาสวย
อ๋ออ๋อปลาสวยตัวใหญ่ๆ ไม่เด้อเฮ้ยนี่
ออกมาไหม
มันบ่ออกดอกฟ้าวเล่าขึ้นมาเร็วๆมันมันสิเกี่ยวไปหลาย บ่ปลดเด้อ
มันก็กัดเท่าแล้วเนาะ
โอ้พี่น้อง เอาม้วนขึ้นมาเลย จักอันใดเป็นอันใด <laughs> อันประเภทใส่แล้วบ่กู้พี่น้องเอ้ย ปาดป่าบักหลายหนึ่ง
<laughs> ในฮอตปลาไหลเก็ดพี่น้องเอ้ย
ปาดพี่น้องหมานคักอยู่ บาทนี้หมานคักอยู่พุ่นน่ะปลากองอกหยวกอยู่ ทางพุ่นก็หลาย เอ้าปลดงูก่อนพี่น้อง
ว่ายัง
นี่ พอได้รุ่นพี่น้องพอได้รุ่น โอ้ไม่แม่ อืมมีอยู่ได้ล่ะ
หลายตัวอยู่
อืมหลายตัวอยู่ตัวใกล้ๆกันนึงเด้นี่ <laughs> พุ่น มีมุงบ่มองนี่
บ่
ฮะป่าอยู่นอกเด้นั่นเฮ้ย
โอ้ บุ้ย
โอ้มันสัตว์ขึ้นมา
โดด สัตว์ขึ้นมาใส่มือพอดี
ตัวนี้อยู่นอกเด้เฮ้ยหลุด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  ดึกขึ้นไปเทิงๆ อืม โอ้ ปังพี่น้อง ปื๊ดมีแต่ตัวงามๆบาดนี่เอ้า
ปลาปิ้งปลาปิ้ง
เอ้า ปลาปิ้งพี่น้องปลาปิ้งรอบนี้ คิดว่าอยู่ว่ามันสิหลายเพราะว่ามันสัตว์ขึ้นมาเทิงๆเนาะนั่นน่ะตกอีกแล้วนั่น นั่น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  เอาพี่น้อง บาทนี้มีแต่ปลาปิ้งตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
พี่ตัวหนึ่งสัตว์เรื่องซึ่ง
อืม ตัวขางทั้งนั้นกับตัวใหญ่เด้หันมาดูนั่นพุ่นบุ้ยพี่น้องเอ้ยอ่อนซ่อนบาทนี้
อ๋อ ขึ้นบนเรือนขึ้นมาคือเบิ่งหัด
บ่ไกลกันแห้งเด้ เห็นแล้วตัวนึง โอ้เด้ เด้มันมาอยู่ข้างพี่เอาได้อยู่พี่น้อง ฟังเสียงคือป่าโดดแม่นบ่
มุ่ง
มื้อนี้มีมุ้งเขาเจ้าใส่ กุ้งพี่น้อง
ปลาหน่อยส่งหลายดิ
เอา ใครอยู่นั่น แปลกเนาะบัดยามมื้อเว้นเฮามาตึกนี่ อึดกิน แต่ว่าก็พอได้กินอยู่แต่ว่ายามมื้อคืนนี่ ส่งมีหลายพี่น้อง
โอ้ยคือใหม่ครับ
ไม่
คือเป็นตะของใหม่ โอ้ย
ขวาง จระเข้ขวางคลอง มีบ่โอ้พี่น้องปื๊ดปลาซอยไง ปานบ่เคยเห็นตัวใหญ่ปานนี้จักเที่ยมันแล้วพี่น้องมัน
โอ้ปลาน้อย บ่น่ะปลาน้อย
เห็นเว้นเว้นมาเลย โอ้โหมาเต้นโพดแต่ป่าน้อย
มื้อนี้ ปลาน้อย ไป
ไล่หนีติ คุณ สัตว์ออกดุงดิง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  แหเสียงป่า
นี่อยู่ละ
<laughs> บ่หลุดหาเด้นั่น
บ่เห็นปลา
มีอยู่นั่นเด้ หลายโตอยู่ดอก บัวบะอยู่ใน
เขาเจ้าว่านแล้ว
แม่นเขาเจ้าห้อยเขาเจ้าหว่านแล้ว อืมห้อยเขาเจ้ามาสางบักหอยกองเอเหล่ไว้ พี่น้องเขาเจ้าตึกไปแล้วก่อนนั้น ห้อยเขาเจ้าตึกไปเบิดแล้วล่ะพี่น้อง มาเล่าไหมหามันมา หาปลามันมาใหม่อีกเนาะแนวมัน
คือบ่จวบขึ้นนะ
เรียนหาอยู่หากินเนาะ เอาปลาบู ปลาบูตัวใหญ่อยู่เด้อ <laughs> โอ้หมานแล้วพี่น้องหมานแล้ว
ไปหา โอ้เมียนอีเดีย คือเอาไปอ่ะ
อุ้ย
นี่ม
อุ้ยอุ้ยปลาปลาอีไทยใหญ่ติ
เออ
อู้ อู้ได้เทิงปลาได้เทิงไม้พี่น้องอุ้ยมีฮอดปลานิล
เออ
อุ
ไม่ค้วามไม่
ย <laughs>
ความไม่ไง อ้วนปึกเลย
อืมพี่น้อง ปลากระสูบตัวหนึ่ง เพียปลาคุยล่าม หลายตัวอยู่พี่น้องปลาซอย
เป็นนิดป้อม
ปลานิ่นโอ้นี่ปลานิ่นธรรมชาติแท้พี่น้อง
ของแท้
อุ้ยอุ้ยย่านเอ้าหมานแล้วพี่น้องเอ้ย หน่อยเด้อสิได้ปลานิ่น
สีเก้าเขาเจ้า
<laughs> แต่หมองขี้เก่าเบิดแล้วอยู่แถวนี้ อืม โอ้ยเขาเจ้าลากแหขึ้นมา <laughs> เปียกอีหลี เป็นพ่อใหญ่นั่นติหึ
นี่เด้
มันบ่ออกดอก กำไปพุ่นเลย จั่งไปสั่นออกเอา มันปลาห่าวอีหลีพี่น้อง โอ้โอ้ โอ้ โอ้
วันขี่เก้าก็ได้อยู่
โอ้มันมาใหม่อีกปลากระแยงอีกตัวนี้
วันขี่เก้าก็ได้อยู่ มาพี่น้อง มันคักมื้อนี้พี่น้อง ผลงานเฮาชมมาชมมาชม ไมโลก็ชมมาชมไมโล เบิ่งพี่น้องปลาซิวอ่าว พูดนะ ปลาซิวอ่าวสามตัวเลยพี่น้อง
นี่
อืม
ปลาสอยใหญ่
ปลาสอยใหญ่พี่น้อง ไมโล ถอยออกถอยออก ถอยออกเร็ว ถอยออก ปลาบู
ปลาบูสอง
ถือว่าหมานอยู่พี่น้องมื้อนี้ปลาฮาว
บ่อนตุบตับตุบตับอยู่กลางวังแห่งคักอุ้ยปลา
อืม อืมปลาปิ้ง จุ่มหน่อยมันปลาร้าทำปลาร้า ปลานิ่น
ปลาขาวหน้านี่เฮ็ดปลาร้า
ปลานิ่นธรรมชาติตัวหนึ่ง <laughs> ไมโลครับ โอ้
ไมโลนอนตื่นแล้วเหรอครับ
รู้คนได้สิได้หลายโลอยู่พี่น้อง <laughs> วานไปวานมาวานไปวานมาก็ได้ทุกบาทอยู่ดอกครับบาทน้อยๆหลายๆฝากผลงานพี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์ครับการหาอยู่หากินครับ พอบ่ได้ซื้อ มีอะไรพี่น้องไปว่านดูๆก็ ก็โครงการเฮาก็สิเฮ็ดปลาร้าล่ะพี่น้องเฮ็ดปลาร้าไว้กิน
เลี้ยใหญ่พี่ใหญ่น้องพู้นเดะล่ะจั่งได้เฮ็ดปลาร้าก็ได้
อืม นี่ตัวน้อยเฮ็ดปลาร้า
หลักหลักก็คือเฮ็ดไปวัด
อืมเฮ็ดไปวัด ปิ้งกินยามไหนก็แซ่บยามนั้นพี่น้องมัน ปลามันสด เมโล เมโลสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสุดท้ายพี่น้อง